สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้แม่ต้อมจะแป๋งน้ำจิ้มสุกี้นะเจ้า สูตรนี้เป๋นสูตรตี้สามารถทำกิ๋นคนเดียวก็ได้ แล้วก็ทำขายได้นะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรจากร้านขายสุกี้เจ้า เดี๋ยวเฮามาดูวัตถุดิบตี้จะต้องเตรียมนะเจ้า พ่องนะเจ้า หลักๆ ก็จะมีอันนี้เลยนะเจ้า ซอสพริก ใผจะใจ๊ยี่ห้ออื่นก็ได้นะเจ้า แต่วันนี้แม่ต้อมเลือกใจ๊โรซ่าเนาะ วัตถุดิบต่างๆ เนี่ย อัตราส่วนจะขึ้นอยู่กับปริมาณของซอสพริกตี้เฮาใจ๊นะเจ้า สูตรนี้สำหรับซอสพริก 1 ถุง 1 ถุงก็น้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะเจ้า ถ้าใผใจ๊ 2 ถุง 3 ถุง ก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็คูณเข้าไปเลยนะเจ้า ต่อไปก็จะเป๋นน้ำตาลทรายนะเจ้า อันนี้เป๋นน้ำตาลทรายบ่ขัดสีเนาะ แล้วก็มีกระเทียมไทยนะเจ้า แล้วก็พริกขี้หนูผสมกับพริกแดงจินดานะเจ้า แล้วก็อันนี้เป๋นน้ำมันงา แล้วก็เต้าหู้ยี้นะเจ้า น้ำส้มสายชู น้ำกระเทียมดอง แล้วก็เนื้อกระเทียมดองนะเจ้า อันนี้น้ำเปล่า แล้วก็ผงปรุงรสนะเจ้า แล้วก็ผงชูรส สุดท้ายก็คืองาขาวคั่วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะเอาส่วนของพริก กระเทียมนะเจ้า กระเทียมดองนะเจ้า เอาไปปั่นกับเต้าหู้ยี้นะเจ้า เฮาจะเอาไปปั่นกับน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะเจ้า เอาพริกใส่ลงไปเลย อัตราส่วนผสมต่างๆ แม่ต้อมจะลงไว้ในคำอธิบายคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะเจ้า สามารถเข้าไปดูได้เลย กระเทียมนี่ใจ๊กระเทียมไทย กระเทียมไทยนี่มันเม็ดน้อยเนาะ เฮาบ่ต้องปอกเปลือกนะเจ้า แต่ถ้าใผใจ๊กระเทียมจีนตี้กลีบใหญ่ๆ ก็สามารถปอกเปลือกได้ แล้วก็กระเทียมดองประมาณจ๊อนนึ่งนะเจ้า เต้าหู้ยี้ 1 ก้อน แล้วก็น้ำเต้าหู้ยี้แหมประมาณ 1 ช้อน อันนี้น้ำส้มสายชูนะเจ้า แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วเฮาจะใส่น้ำลงไป มอกหื้อมันปั่นง่ายนะเจ้า น้ำนี่ตวงแล้วนะเจ้า น้ำเปล่า 300 มล. แม่ต้อมแบ่งมาใส่ เพื่อหื้อมันปั่นง่าย แล้วตี้เหลือเฮาจะเอาไปเคี่ยวนะเจ้า ปั่นได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเฮาจะเอาไปเคี่ยวนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะเคี่ยวน้ำจิ้มนะเจ้า นี่เลย ซอสพริกของเฮา ซอสพริกหนึ่งซองนะเจ้า 1 ถุง 1 กิโลกรัม เทลงไปในกระทะเลยนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตร 1 นะเจ้า หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะเจ้า อันนี้เป๋นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะเจ้า น้ำตาลทรายบ่ฟอกสีเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส ผงชูรส อันนี้ถ้าใผบ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่นะเจ้า น้ำมันงา เพิ่มความหอมนะเจ้า น้ำสะอาดตี้เหลือตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็เครื่องตี้เฮาปั่นไว้ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเฮาก็จะกลนก่อนนะเจ้า ก่อนตี้เฮาจะจุดแก๊ส เฮากลนหื้อมันเข้ากั๋นก่อน พอมีความรู้สึกว่าน้ำตาลละลายดีแล้วนะเจ้า ก็จุดแก๊สได้เลย ใจ๊ไฟก๋างนะเจ้า ไฟก๋างค่อนอ่อน ค่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าน้ำจิ้มของเฮาจะเดือดนะเจ้า ระหว่างนี้เฮาก็คอยคนอยู่ตลอดเลย เพราะว่าถ้าบ่อั้นก็เดี๋ยวถ้าน้ำตาลมันบ่ละลายเนี่ย น้ำตาลตกตะกอนนอนก้นนะเจ้า มันจะไหม้ เริ่มเดือดแล้วนะเจ้า เฮาจะกลนไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้มไปหื้อมันเดือด จ๋นกว่ากลิ่นน้ำส้มสายชูมันจะหายไปเลยนะเจ้า น้ำจิ้มเฮาเดือดดีแล้วนะเจ้า หลังจากนั้นเฮาก็จะใส่งานะเจ้า อันนี้เป๋นงาขาวคั่ว ปริมาณงานี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า ใผจะตุ๊บหื้อมันแตกหื้อหน่อยนึ่งก่อนจะใส่ก็ได้ เพื่อหื้อมันกลิ่นมันออกนะเจ้า แต่อันนี้เฮาใส่น้ำมันงาไปละ มันก็จะหอมน้ำมันงาอยู่นะเจ้า น้ำจิ้มสูตรนี้จะออกหวาน หวานนำนะเจ้า หวานนำ เปรี้ยวตามเนาะ สาเหตุตี้แม่ต้อมปรุงหื้อหวานนำเนี่ย เพราะว่าเวลาเฮาเสิร์ฟหื้อลูกค้า เฮาจะเสิร์ฟกู้กับมะนาวสดนะเจ้า แล้วก็พริกกระเทียม เสิร์ฟกู้กั๋นไปนะเจ้า ถ้าเฮาปรุงเปรี้ยวไปก่อนแล้วอะ ในเวลาใส่มะนาว บีบมะนาวสดใส่ไปมันก็จะเปรี้ยวเกินไปนะเจ้า เฮาก็จะปิดแก๊ส แล้วก็เฮาก็จะรอนะเจ้า รอหื้อน้ำจิ้มเฮาเย็นสนิทเลย เฮาก็เก็บใส่ขวด เก็บใส่กระปุก หรือว่าใส่ขวดโหลนะเจ้า ต๋อนนี้แม่ต้อมยังบ่ใส่ผักป้อมนะเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาใส่ผักป้อมหรือว่าผักชีลงไปเนี่ย มันจะทำหื้อน้ำจิ้มเฮาเสียง่ายนะเจ้า น้ำจิ้มเฮาจะบูดง่าย เฮาจะใส่ต๋อนตี้เฮาจะเสิร์ฟหื้อลูกค้านะเจ้า ดูความข้นหนืด ก็จะข้นประมาณนี้นะเจ้า บ่ข้นเกินไป แล้วก็บ่เหลวเกินไป เวลาเอาไปจิ้มนะเจ้า มันก็จะได้ติดหมูติดเนื้อเนาะ นะเจ้า สูตรนี้เอาเป๋นน้ำจิ้มอเนกประสงค์ได้เลยนะเจ้า จะจิ้มหมูกระทะ ชาบู สุกี้ อะหยังได้หมดเลย หรือว่าเอาไปทำเป๋นน้ำจิ้มสุกี้ม้วน สุกี้โรลก็ได้นะเจ้า
สูตรนี้แม่ต้อมเอามาแพ็คใส่ถุง ถุงละ 500 กรัม แพ็คได้สามถุงพอดีนะเจ้า คำนวณต้นทุนรวมวัตถุดิบแล้วตก 80 บาทนะเจ้า ถ้ารวมค่าใช้จ่ายแหม 25% ต้นทุนรวมอยู่ตี้ 100 บาท เวลาเสิร์ฟเฮาก็เสิร์ฟพร้อมพริกขี้หนู กระเทียม แล้วก็มะนาวสดเจ้า ลองเอาไปทำกิ๋นทำขายกั๋นดูนะเจ้า สวัสดีเจ้า